สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกอฟนะครับ หลังจากที่ปล่อยอัปเดต patch สามจุดหนึ่ง มาไม่นาน ทางเพจ Official ก็ได้ spoil ภาพและข้อมูลบางส่วนของตัวละครที่จะมาใน patch ต่อไปออกมาแล้วนะครับ ซึ่งครั้งนี้มี สอง ตัวละครด้วยกัน ตัวละครแรกนะครับเป็นเทพไม้ที่หลายๆคนรอคอยนะครับ ส่วนตัวละครที่ สอง ต้องบอกว่ามีข้อมูลน้อยมากๆนะครับ แทบจะไม่มีข่าวถึงการมาอยู่ของตัวละครนี้เลยแต่เดี๋ยวในวันนี้เราจะมาทำความรู้จัก สอง ตัวละครนี้กันนะครับ ก่อนจะรับชมก็ฝากกดไลค์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาก็ฝากสปอนเซอร์ผมด้วยนะครับกับ Overtopup รับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอนนะครับ ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นมาฝากสำหรับชาว Genshin Impact ด้วยนะครับ โปรโมชั่นแรกเติมแบบ ไอ ดี Pass จะเติมเพชรเติม Battle Pass หรือรายวันได้หมดเลยนะครับ ราคาถูกมากๆ และโปรโมชั่นที่สองนะครับใช้ ยู ดี ในการเติม ราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อย แต่ยังไงก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากคุณผู้ชมท่านไหนสนใจก็สามารถทักไปสอบถามได้ที่เพจ Overtopup เลยครับลิงก์อยู่ใต้คลิป ตัวละครแรกที่เราจะพูดถึงกันในวิดีโอนี้นะครับ Nahida Nahida หรือว่าคุซานาริเทพไม้องค์ปัจจุบัน Nahida เป็นตัวละครห้าดาวธาตุไม้ใช้สื่อเวทเป็นอาวุธ Nahida ต้องบอกว่าเป็นเทพที่น่าสงสารมากนะครับเพราะเราอ้างอิงตามเนื้อเรื่องซูเมรุช่วงต้น เราก็จะทราบว่าไม่ค่อยมีชาวเมืองพูดถึงการมาอยู่ของเธอมากนักนะครับหรืออาจจะบอกว่าแทบจะไม่มีใครศรัทธาเลยก็ว่าได้ แต่ถึงอย่างนั้น Nahida ก็ยังพยายามทำหน้าที่ของตัวเองแบบเงียบๆนะครับแล้วก็หวังว่าสักวันหนึ่งถ้าเธอมีความรู้ที่มากพอก็จะสามารถชี้นำชาวเมืองของเธอได้นะครับและ Nahida นะครับอาศัยอยู่ในส่วนลึกของวิหารสุรัตนาที่ตั้งอยู่ในเมืองซูเมรุคุณผู้ชมหลายคนก็น่าจะได้เห็นกันไปแล้วนะครับแล้วก็มีคำพูดจากโนเบเลตหรือผู้พิพากษาสูงสุดแห่งฟอนเทนนะครับที่บอกว่าไม่ว่าจะใส่ใจเกินไปก็ดีหรือจะมอบความรักให้มากเกินไปก็ช่างและถึงจะมีพฤติกรรมที่บกพร่องแต่ฉันรับรู้ถึงความรับผิดชอบของเธอในฐานะเทพแห่งซูเมรุเป็นเรื่องที่น่ายกย่องขนาดเทพที่อายุน้อยที่สุดยังทำได้ตรงข้ามกับคนประสาทบางคนในส่วนนี้มีสองเรื่องที่น่าสนใจนะครับเรื่องแรกคือถึงแม้ว่าชาวเมืองซูเมรุจะไม่ยอมรับ Nahida เป็นเทพไม้ของพวกเขานะครับแต่บุคคลภายนอกที่สามารถรับรู้ถึงการมาอยู่ของเทพไม้ได้เนี่ยกลับมองเห็นถึงสิ่งที่เทพไม้กำลังทำนะครับและก็อีกเรื่องคือในประโยคสุดท้ายนะครับที่บอกว่าตรงข้ามกับคนประสาทบางคนในส่วนนี้ชวนให้คิดเหมือนกันนะครับว่าหมายถึงใครไม่แน่นะครับอาจจะหมายถึงเทพน้ำที่เราจะได้เจอที่ฟอนเทนก็เป็นได้นะครับและคุณผู้ชมล่ะครับคิดว่านูเวเลตพูดถึงใครมีความเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับตัวละครที่สองนะครับ Layla อันนี้ไม่แน่ใจว่าออกเสียงว่า Layla หรือว่า Layla นะครับแต่ในคลิปนี้ผมขอออกเสียงเป็น Layla ละกันนะครับ Layla เป็นตัวละครสีดาวธาตุน้ำแข็งและคาดว่าจะใช้ดาบเป็นอาวุธตัวละครนี้ผมแทบจะไม่มีข้อมูลใดๆที่เกี่ยวกับตัวละครนี้เลยนะครับต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เห็นตัวละครนี้จากภาพที่เห็นตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าเป็นตัวละครจากฝั่งมอนสตัดหรือเปล่าเพราะว่าจะมีอีเวนต์เร็วๆนี้ด้วยนะครับแต่ปรากฏว่าไม่ใช่นะครับ Layla เป็นตัวละครจากสถาบันซูเมรุ Layla นะครับเป็นผู้ศึกษาอยู่ในคณะรัฐวาฮิสอันนี้ถ้าออกเสียงผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับคณะนี้จะเกี่ยวกับ Illuminationist นะครับมีการสอนเกี่ยวกับการส่องสว่างหรือการศึกษาดวงดาวแล้วก็รวมไปถึงสาขาวิชาต่างๆนะครับเช่นดาราศาสตร์และโหราศาสตร์เป็นต้นส่วน Layla นะครับเธอมีความเชี่ยวชาญด้านดาราศาสตร์เชิงทฤษฎีนะครับในส่วนนี้ข้อมูลได้บอกถึงกิจวัตรของเธอคร่าวๆนะครับว่าเธอนะครับหามรุ่งหามค่ำเพื่อเร่งทำวิทยานิพนธ์และวาดแผนที่ดวงดาว และด้วยความที่เหล่าอาจารย์นะครับคาดหวังในตัวของ Layla สูงมากทำให้โต๊ะของเธอนะครับเต็มไปด้วยหัวข้อมากมายเธอว่าเธอจะทำอะไรนะครับเอกสารบนโต๊ะทำงานของเธอก็ไม่เคยลดน้อยลงเลย จากส่วนนี้นะครับทำให้ผมนึกถึงตัวละคร สอง ตัวด้วยกันนะครับตัวละครแรกคือโมนาพอได้พูดถึงดวงดาวนะครับโมนาน่าจะเป็นตัวละครแรกๆนะครับที่มีการนำเรื่องของกลุ่มดาว หรือว่าดวงดาวต่างๆมาเป็นส่วนประกอบของตัวละครนะครับส่วนตัวละครหนึ่งนะครับก็คือกวาหนีนะครับกวาหนีนะครับเป็นตัวละครที่มีการบอกมาในเนื้อเรื่องนะครับว่ากวาหนีนะครับทำงานแบบหนักมากๆนะครับแทบจะไม่ได้พักผ่อนเลยนะฮะแถมยังเป็นธาตุน้ำแข็งเหมือนกันด้วยนะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามีความเกี่ยวโยงกันในเรื่องแบบไหนนะครับไม่ว่าจะเป็น reference หรือว่าเป็นต้นแบบในการนำมาต่อยอดหรือเปล่านะครับแล้วก็มีตัวละครนะครับตัวหนึ่งนะครับที่เรียกตัวเองว่าพ่อแห่งดวงดาวได้พูดถึง Layla ไว้ว่าหล่อนมักพูดอยู่เสมอว่าการเขียนวิทยานิพนธ์ทำให้กดดันมากการวาดแผนที่ดวงดาวก็ชวนให้คนเข่าทรุดแต่เธอกลับเข้มแข็งทรหดยิ่งกว่าใครๆไม่ย่อท้อทำไมฉันถึงรู้จักหล่อนดีน่ะหรอฮิฮิไม่แน่ใจนะครับว่ามีตัวละครไหนในเกมนี้ที่ชอบพูดลงท้ายว่าฮิฮิหรือเปล่านะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยไม่คุ้นมากๆนะครับแถมฉายาพรแห่งดวงดาวถ้าเกิดว่าเราไปแปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็จะได้เป็นคำว่า The Star Blessing นะครับซึ่งไอ้ The Star Blessing เองเนี่ยอันนี้ก็ยิ่งไม่คุ้นเข้าไปอีกนะครับก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นตัวละครใหม่ในอนาคตจากนี้นะครับก็จบไปแล้วนะครับกับข้อมูลทั้ง สอง ตัวละครนี้อย่างคร่าวๆ ทั้ง สอง ตัวละครนี้มีเปอร์เซ็นต์สูงมากๆนะครับที่จะมาใน patch สามจุดสอง ใครที่ชื่นชอบตัวละครทั้ง สอง ตัวนี้รอกันได้เลยนะครับแล้วคุณผู้ชมล่ะครับคิดยังไงกับ สอง ตัวละครนี้ รอเปิดตัวละครเหล่านี้หรือเปล่า คุณผู้ชมมีความเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า Take care ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ